สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เป็นการผสมผสานเรื่องเก่าแก่อย่างเรื่องกรรม เข้ากับภาษาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เรียกว่ากรรม Algorithm ครับ ซึ่งเป็นมุมมองของ Master พี่เก่งระรินทร์เพชรเจริญ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่พยายามใช้ภาษาใหม่ๆ มาอธิบายหลักการสากลเรื่องเหตุและผลนะคะ
ครับผม แหล่งข้อมูลที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ ก็มาจากตอนที่ 26 ของซีรีส์นี้เลย ชื่อตอนก็น่าคิดมาก ทำไมใจดีแต่จน โค้ดการเงินรั่วไหลจากความประมาทในการให้
ฟังชื่อตอนแล้ว โดนใจใครหลายคนหรือเปล่าคะเนี่ย
น่าจะอย่างนั้นนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน ว่าไอเดียเรื่องกรรม Algorithm เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมความใจดี การชอบให้เนี่ย มันถึงอาจจะไปเกี่ยวกับปัญหาการเงินที่เขาเรียกว่าโค้ดการเงินรั่วไหลได้
ค่ะ และที่สำคัญคือแล้วเราจะแก้ไขหรือที่เขาใช้ศัพท์ว่า debug ไอ้โค้ดปัญหานี้ได้ยังไง ตามมุมมองนี้นะคะ
ครับ น่าสนใจมาก ๆ ครับ
ค่ะ เขาพยายามถอดรหัสกฎแห่งกรรมออกมา โดยมองว่าสตินี้แหละค่ะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลย เหมือนเป็นเครื่องมือ debug ระบบจิตใจเรา แล้วก็พูดถึงหลักสติปัฏฐาน 4 ด้วยนะคะว่าเหมือนเป็นโปรโตคอลระดับสูงเลยในการเขียนโปรแกรมจิตใจเพื่อให้เกิดสมาธิเกิดปัญญา ซึ่งจำเป็นต่อการแก้ไขความคิดเรานะคะ
โหใช้ศัพท์เทคโนโลยีมาเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูแนวคิดหลักกันก่อนดีกว่าครับ กรรม Algorithm ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันคือยังไงนะครับ
ก็คือการมองว่ากรรมหรือการกระทำของเรากับผลของมันเนี่ย มันทำงานเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยค่ะ
เหมือนโปรแกรม
ใช่ค่ะ มี Input ก็คือเหตุหรือกรรมที่เราทำลงไป
ครับ Input คือเหตุ
แล้ว Input นั้นก็จะถูกประมวลผลด้วย Algorithm ซึ่งก็เปรียบเหมือนโค้ดกรรม หรือกลไกที่กรรมนั้นจะส่งผล
อ๋อ มีกระบวนการของมัน
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็จะได้เป็น Output หรือผลลัพธ์ออกมา ซึ่งก็คือวิบากหรือผลกรรมที่เราได้รับนั่นเองค่ะ ไม่ว่าดีหรือร้าย
เข้าใจครับ Input Algorithm Output เหมือนโปรแกรมเลย
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่แนวคิดนี้เน้นเลยนะคะ คือเขาเชื่อมโยงว่ากรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่มันเหมือนโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเอง
เราเขียนเอง
ใช่ค่ะ ผ่านเจตนาหรือความตั้งใจในทุกๆ การกระทำความคิดคำพูดการตัดสินใจของเรา มันคือการเขียนโค้ดตลอดเวลาเลย
โห ฟังดูแล้วมีพลังเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเขียนโค้ดเองได้
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือถ้าเราเข้าใจกลไกนี้ตามที่ master พี่เก่งเสนอ ก็อาจจะทำให้เราแบบว่ารู้วิธีปรับแก้ หรือเขียนผลลัพธ์ชีวิตใหม่ของเราได้
ฟังดูมีความหวังขึ้นมาเลยครับ ไม่ใช่แค่รอรับผลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองเลยจากผู้รับผลเฉยๆ มาเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างผลได้
สุดยอดเลยครับ ทีนี้ลองมาโฟกัสที่ประเด็นหลักของตอนนี้บ้างครับ ไอ้เจ้าโค้ดการเงินรั่วไหล หรือ The Financial Leakage Code เนี่ย ชื่อฟังดู น่ากลัวนิดๆเนี่ย
โค้ดตัวเนี้ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสภาวะจิตใจที่เราเรียกว่าความประมาท
ความประมาท
ค่ะ โดยเฉพาะเลยคือความประมาทในเรื่องการให้ กับเรื่องการบริหารจัดการเงินทองของเราเอง
ความประมาทนี่ไม่ใช่แค่ขับรถเร็วนะครับ หมายถึงยังไงในบริบทนี้
ไม่ใช่ค่ะ ในที่นี้ความประมาทคือการขาดสตินะคะ การทำอะไรไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่พิจารณาให้รอบคอบถึงผลที่จะตามมาทั้งกับตัวเองและคนอื่น
อ๋อ ขาดสติ ไม่รอบคอบ
ใช่ค่ะ ทีนี้ Input หรือเหตุไม่ดีที่จะนำไปสู่โค้ดรั่วไหลตัวนี้นะคะ หลักๆก็คือมโนกรรม หรือเจตนาที่มาจากหนึ่งเลย คือความประมาทในการจัดการทรัพย์สิน มีเงินแต่ไม่ดูแล ไม่วางแผน ใช้จ่ายตามใจตามอารมณ์
อ่าฮะ มีแต่ไม่จัดการ
2 คือการให้ทานที่เรียกว่าขาดปัญญา คือให้แบบว่าให้ไม่ดูตามมาตาเรือให้จนตัวเองเดือดร้อนก็ยังให้
ให้เกินตัว
ใช่ค่ะ ให้เกินกำลังหรือให้ผิดคนผิดที่ผิดเวลา 3 คือการให้โดยมีอวิชชาเป็นพื้น คือไม่รู้หลักการที่ถูก ไม่เข้าใจว่าให้แบบไหนถึงจะดีจริง ๆ และ 4 อันนี้สำคัญมากคือการขาดสติอย่างชัดเจน ทั้งในการใช้จ่ายของตัวเอง และที่สำคัญคือไม่กล้าปฏิเสธคำขอ ทั้งๆที่ตัวเองก็ลำบากอยู่แล้ว
โห ฟังแล้วข้อ 2 กับข้อ 4 นี่มันโดนใจเลยนะครับ การให้ที่ขาดปัญญากับการไม่กล้าปฏิเสธเนี่ย เหมือนเป็นกับดักของคนใจดีเยอะมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็คือที่มาของคำถามไงคะ ว่าทำไมใจดีแต่จน พอ input แย่ ๆ เหล่านี้ พอใส่เข้าไปในระบบกรรม Algorithm แล้ว มันก็จะประมวลผลออกมาเป็น output หรือวิบากที่ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่
แล้ว output หรือผลลัพธ์ของโค้ดการเงินรั่วไหลนี่มันออกมาเป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ
แหล่งข้อมูลบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือจะทำให้คนคนนั้นต้องวนเวียนอยู่ในสภาพที่เหมือนเงินจะเข้า แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ออกไปตลอด
เก็บเงินไม่อยู่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ โดนเอาเปรียบทางการเงินได้ง่าย แล้วสุดท้ายผลรวมก็คือ ขาดความมั่นคงทางการเงิน ขาดความมั่นคงในชีวิต ทั้งๆที่อาจจะเป็นคนเก่ง หาเงินได้ หรือเป็นคนดีชอบช่วยคนอื่นแท้ๆนะคะ
ฟังดูน่าเห็นใจมากครับ เหมือนติดกับอะไรบางอย่างจริง ๆ ในแหล่งข้อมูลเขามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ มีกรณีศึกษาของคุณปราณีที่เขาหยิบมาอธิบายได้ชัดเจนมาก คือคุณปราณีเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญมากเลย สุภาพ ใจดี ใครเดือดร้อนมา ถ้ามีเงินในมือตอนนั้นนะ ให้ยืม ให้ไปเลย
โอ้โห ใจดีจริง ๆ ค่ะ
ใครมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินนี่แทบไม่เคยปฏิเสธเลยครับ
แล้วชีวิตการเงินส่วนตัวล่ะคะ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือชีวิตการเงินส่วนตัวของคุณปราณีเองกลับตรงกันข้ามเลย คือติดขัดตลอด ต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาหมุนมาใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ
อ้าว
ทั้งที่ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรนะคะ แต่เงินมันรั่วออกไปกับการช่วยคนอื่นนี่แหละค่ะเป็นหลักเลย และในมุมของ KammaAlgorithm เนี่ยเขาวิเคราะห์กรณีนี้ยังไงคะ อะไรคือโค้ดที่มันผิดพลาดอยู่
ครับ การวิเคราะห์ชี้ไปที่ว่า ปัญหาหลักมันไม่ได้อยู่ที่ความใจดีหรือการให้ของคุณปราณีนะครับ เพราะนั่นเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว
ครับ การให้เป็นเรื่องดี
แต่ปัญหาคือความประมาทค่ะ ที่มันแฝงอยู่ในเจตนาเบื้องหลังการให้ และการจัดการเงินของเธอ
ความประมาทที่แฝงอยู่หมายถึงยังไงคะ ขยายความนิดนึงค่ะ
คือการให้ของคุณปราณีเนี่ยถูกมองเป็นว่า Input ที่มีเชื้อของความประมาทในการให้ giving heedlessness กับความประมาทในการบริหาร managing heedlessness ปนอยู่ การให้ของเธอถูกเรียกว่าการให้ที่ขาดปัญญาค่ะ เพราะว่ามันเกินกำลังตัวเองอยู่บ่อยๆ แล้วก็ให้ไปโดยไม่คำนึงถึงความมั่นคงของตัวเอง ของครอบครัวในระยะยาวเลย
เหมือนกับว่าโฟกัสแค่ช่วยคนตรงหน้า แต่ลืมมองภาพรวมมองผลกระทบระยะยาวต่อตัวเอง
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย Master พี่เก่งใช้คำที่แบบแรงนิดนึงแต่ก็สะท้อนภาพชัดนะครับ เขาบอกว่าลักษณะนี้เหมือนเป็นการตระหนี่ต่ออนาคตของตนเอง โห ตระหนี่ต่ออนาคตตนเอง
คือใจกว้างกับคนอื่นมาก แต่กลับตระหนี่ที่จะวางแผนหรือกันเงินไว้เพื่อความมั่นคงของตัวเองในวันข้างหน้า
โอ้โห คำนี้คมมากครับ เห็นภาพเลย
ทีนี้พอ Input มันเป็นเจตนาที่ขาดปัญญา ขาดความรอบคอบแบบนี้ The Financial Leakage Code หรือโค้ดการเงินรั่วไหล มันก็ทำงานตามหน้าที่มันเลยค่ะ เที่ยงตรงมาก
ระบบมันก็ทำงานไปตาม Input
ใช่ค่ะ ระบบKammaAlgorithm ก็จะบันทึกข้อมูลว่าอ๋อ คนนี้มีเจตนาที่ไม่มั่นคงทางการเงินนะ ไม่เห็นคุณค่าของการวางแผน ไม่รู้จักปกป้องทรัพย์สินตัวเอง
แล้ว output ที่ออกมามันก็เลยสอดคล้องกับ Input นั้น
ถูกต้องค่ะ ผลกรรมหรือ output ที่ตามมา ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เงินมันรั่วไหลออกไปเรื่อยๆ อาจจะมาในรูปของการถูกเอาเปรียบ ถูกยืมแล้วไม่คืน หรือมีเหตุจำเป็นอื่น ๆ ที่ควบคุมไม่ได้ให้ต้องจ่ายออกไป เพราะโดยเนื้อแท้แล้วเธอไม่เคยสร้างขอบเขต boundaries ที่มันชัดเจนและมั่นคงให้กับทรัพย์สินของตัวเองเลย โค้ดมันก็ทำงานตามข้อมูลที่ได้รับไปนั่นแหละค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับ ว่าการทำดีการให้น่ะดีแน่ แต่ถ้าทำด้วยความประมาททำโดยขาดการพิจารณา มันก็อาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้ตัวเองได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วจะต้องได้ดีเสมอไป ถ้าโค้ดเบื้องหลังมันผิดเพี้ยนไป
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องดีหรือเลวเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับปัญญากับความรอบคอบด้วย ตามแนวคิดนี้นะคะ การให้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและครอบครัวทีหลังตั้งหาก คือ input ของกุศลกรรม หรือการกระทำที่ดีที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
กลับกันเลย การขาดสติในการบริหารเงิน หรือขาดปัญญาในการให้นี่ ก็เหมือนมีบั๊กร้ายแรงในโปรแกรมชีวิตเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบั๊กที่กัดกร่องความมั่นคงทางการเงินได้ไม่ต่างจากการเป็นคนขี้เหนียว ไม่ยอมให้อะไรเลยเหมือนกัน แค่คนละรูปแบบ
ผลลัพธ์ปลายทางอาจจะคล้ายกัน คือไม่มั่นคงทางการเงินเหมือนกัน แต่มาจากโค้ดคนละตัว
ถูกต้องค่ะ คนหนึ่งตระหนี่ อีกคนประมาทในการให้ ผลอาจจะออกมาคล้ายกันได้
น่าคิดมากครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่สุดเลย ถ้าเราสำรวจตัวเองแล้วพบว่า เฮ้ย เราอาจจะมีบั๊กหรือโค้ดการเงินรั่วไหลแบบนี้ แฝงอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย จะแก้ไขหรือ debug มันยังไงดีครับ ตามแนวทางที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ
ทางออกที่เขาเสนอไว้ชัดเจนและตรงไปตรงมามากค่ะ คือต้องลงมือแก้ไขโค้ดที่เป็นปัญหานั่นแหละค่ะ ต้องเปลี่ยนมันซะ
เปลี่ยนโค้ด
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากโค้ดแห่งความประมาท ให้กลายเป็นโค้ดแห่งสติและปัญญา
ฟังดูเหมือนต้องเข้าไปแก้โปรแกรมเลย เริ่มยังไงดีครับ ต้องใช้เครื่องมืออะไร
เครื่องมือสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในการเริ่ม debug ก็คือสติค่ะ สติหรือ mindfulness ความระลึกรู้ตัวเนี่ยแหละค่ะ พื้นฐานเลย
ครับ สติแล้วใช้สติมาทำอะไรบ้างครับในกระบวนการนี้
อันดับแรกเลยคือใช้สติกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนค่ะ รู้ตัวก่อนว่าตอนนี้เราให้ยังไง ให้เพราะอะไร ให้แล้วกระทบเราไหม เราจัดการเงินเรายังไง มีแผนไหม หรือใช้ไปเรื่อยๆ ตามอารมณ์
เหมือนเปิดโปรแกรมมา audit โค้ดตัวเองก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรอยู่
ใช่ค่ะ พอมีสติรู้ทันความคิด รู้ทันพฤติการตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือใช้สตินั่นแหละค่ะ ในการกำหนดขอบเขตหรือ boundaries ของการให้ ให้มันชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ให้สเปะสปะ ให้ตามแรงกดดัน ให้ตามความสงสารอย่างเดียว โดยไม่ดูตัวเองเลย
ครับครับ เรื่องขอบเขตนี่สำคัญจริง ๆ หลายคนมีปัญหาตรงนี้มาก คือไม่กล้าขีดเส้น
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องใช้สติในการจัดสรรงบประมาณค่ะ แหล่งข้อมูลเน้นมากว่าต้องให้ความสำคัญกับความมั่นคงของตัวเองและครอบครัวเป็นอันดับแรก
อันดับแรกเลย
ค่ะ ก่อนที่จะเผื่อแผ่ไปช่วยคนอื่นตามกำลังที่เรามีจริง ๆ ไม่ใช่ให้จนตัวเองต้องไปเดือดร้อนที่หลัง อันนั้นถือว่าผิดหลักการให้ที่ดีไปแล้วค่ะ
แสดงว่าลำดับความสำคัญต้องถูกก่อน ดูแลบ้านตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยก่อน แล้วค่อยไปช่วยข้างนอกตามสมควร
ถูกต้องค่ะ แล้วพอมีสติเป็นฐานแล้วนะคะ สิ่งที่จะตามมาหรือควรจะต้องพัฒนาคู่กันไปก็คือปัญญาหรือ wisdom ความเข้าใจที่ถูกต้อง การมีสติรู้ตัวอยู่เรื่อยๆ เนี่ย จะทำให้เราเริ่มเห็นผลดี ผลเสียของการกระทำต่างๆ ชัดขึ้น เริ่มเข้าใจว่าเออให้แบบไหนมันดีจริง ให้แบบไหนมันสร้างปัญหาตามมา
อ๋อ สติทำให้เห็นข้อมูลจริง ปัญญาคือเอาข้อมูลนั้นมาใช้ตัดสินใจได้ถูกต้องขึ้น
ใช่ค่ะ การให้ที่ประกอบด้วยปัญญาก็คือ การให้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นในภายหลัง การให้แบบนี้ล่ะค่ะที่ถือเป็น input ของกุศลกรรมที่สมบูรณ์และยั่งยืน ซึ่งตามแนวคิดนี้มันก็จะสร้าง output ที่ดีกลับมา คือความมั่นคง และความพร้อมที่เราจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริงต่อไปในอนาคต
ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ไหมครับว่าในมุมมองของกรรมAlgorithm เนี่ย สติและปัญญานี่แหละ คือเหมือนเป็น currency หรือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในระบบนี้เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจค่ะ อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ว่า สติกับปัญญาคือเครื่องมือสำคัญ หรือเป็นสกุลเงินหลักในการเขียนโค้ดชีวิตที่ดี
และการให้ที่ถูกต้องตามธรรม คือให้ด้วยปัญญา ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น ก็คือการ input โค้ดกุศลกรรมที่ดี ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีพร้อมที่จะให้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่ให้แบบประมาท ให้ตามอารมณ์สงสาร จนสุดท้ายตัวเองก็หมดแรง หมดเงิน หมดกำลังใจที่จะให้ใครต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ การ debug ก็คือการเปลี่ยน Input เนี่ยแหละค่ะ จากความประมาทให้เป็นสติและปัญญา เพื่อให้ได้ Output ที่เราต้องการจริง ๆ คือความมั่นคง ควบคู่ไปกับการได้ทำความดีช่วยเหลือคนอื่น
งั้นสรุป สิ่งที่เราได้คุยกันได้สำรวจจากแนวคิด KammaAlgorithm และโค้ดการเงินรั่วไหลวันนี้ก็คือว่า การทำความดีการให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญแน่นอนครับ ไม่มีใครเถียง แต่หัวใจสำคัญตามมุมมองนี้เลยก็คือ ต้องทำด้วยสติครับ ต้องรู้ตัว และทำด้วยปัญญาคือพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ใช่ทำไปด้วยความประมาท ดุ่มๆไป จนสุดท้ายความใจดีนั้นมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ การมองปัญหาชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ ผ่านเลนส์ของ Input Algorithm Output แล้วก็การ debug ด้วยสตินี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวม เห็นความเชื่อมโยงระหว่างความคิด เจตนา การกระทำแล้วก็ผลลัพธ์ได้ชัดขึ้น
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือมันชี้ทางออกให้ด้วย ว่าถ้าผลลัพธ์มันยังไม่โอเค เรากลับไปแก้ไขที่ Input ได้นะ กลับไปแก้ที่โค้ดที่เราเขียนเองได้
เหมือนเป็นการคืนอำนาจให้เราส่วนหนึ่งเลยนะครับ ให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่เหยื่อหรือผู้รับผลอย่างเดียว แต่เราเป็นผู้สร้างกรรม เป็นคนเขียนโค้ดได้ด้วย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่ การตั้งขอบเขตให้เหมาะสม การวางแผนด้วยสติ และการให้ด้วยปัญญาเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการแก้ไขโค้ดการเงินรั่วไหล ที่อาจจะแอบทำงานอยู่ในระบบของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
ทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรบ้าง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แต่ละท่านอาจจะนำกลับไปคิด ไปใคร่ครวญกับตัวเองต่อได้นะครับ
ค่ะ ลองใช้เวลาทบทวนดูสักนิดก็ได้นะคะ ว่ามีรูปแบบการให้หรือการจัดการการเงินส่วนตัวแบบไหนบ้าง ที่พอเราลองมองผ่านแว่นของความประมาทเทียบกับสติและปัญญาแบบที่เราคุยกันวันนี้แล้ว อาจจะพบว่ามีบางส่วนที่ เอ๊ะ ต้องการการ debug หรือปรับแก้โค้ดใหม่ เพื่อสร้างผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้น และยั่งยืนกว่าเดิมให้กับชีวิตเราได้บ้างหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจค่ะ
ครับผม เป็นคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ